สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาแล้วก็ ช.เชษฐ์ชัย แล้วก็ของปู่บุญมีเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง ไอเดียของมาดาม ขาตั้งกล้องค่ะ บ่หวงไอเดียเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดจะเลียนแบบก็สามารถเอาไปเลียนแบบได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ผู้ใดสิเลียนแบบก็เอาไปเลียนแบบได้เนาะค่ะ บ่หวงค่ะ บ่หวง เพราะว่ามีไอเดียดีเฮาก็งัดออกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ไอเดียของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะค่ะ เป็นจังใดเก๋ไก๋ดีอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อ่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่บุญมีแล้วก็ของเลขมีที่มา แล้วก็ ช.เชษฐ์ชัย รัฐบาลไทยเข้าตัวไหนเข้ายังไงเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเนาะ อันชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะเด้อ ไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ ไป เราไปดูตัวเลขแนวทางกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง จะถูกใจ FC หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขมีที่มารัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะคะ เลขมีที่มางวดที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆ เด้อค่ะ 7117 เนาะ รัฐบาลไทยออกบน 116 ล่างออก 17 นะคะ ก็เข้าไปนะคะ 71 เข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่าน เพราะว่าให้ไปกลับเนาะค่ะเนาะ มีใครได้ใครตามเลขมีที่มาไหมเนาะ ถ้าไม่มีใครได้ใครตาม งวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้เจ็บหนักบ่ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เอ้า ถ้าใครเจ็บหนัก เราไปพักที่ลอตเตอรี่เนาะค่ะ <laughs> สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ลอตเตอรี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มลงให้แล้วเด้อค่ะ ที่ทุกคนรอคอยเนาะ ของเซียนหนุ่มที่บอกว่าสูตรตัดลงให้หรือยัง ลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าใครยังไม่เห็นวันนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราไปติดตามชมว่าของเลขมีที่มาจะให้ตัวไหนก่อนนะคะ สูตรเต็ม สูตรเต็มเลขมีที่มาให้มา วิ่งบนล่าง 4 กับ 7 นะคะ 3 ตัว 3 หางก็จะมี 7 9 976 นะคะ 3 ตัว 3 หาง 976 914 970 นะคะ 2ตัว8หาง76 78 74 70 46 41 40 45นะคะ อ่ะชอบบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ3ตัว976แล้วก็970นะคะ2ตัวเน้นๆ76 70แล้วก็40นะคะเอาแคปหน้าจอไว้ติดตามชมค่ะถ้าชอบก็ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะเอาสูตรตัดเลยบ่พ่อแม่พี่น้อง เอาสูตรตัดไปเลยเนาะพร้อมกันไปเลยจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะค่ะ เอาสูตรตัดไปเลยจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะค่ะเนาะอ่ะพ่อแม่พี่น้องมาดามจัดให้เลยเนาะเพราะว่าสูตรตัดของเขาไม่ผ่านนะงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งเด้อค่ะเด้อแล้วงวดก่อนหน้านั้นเข้าไหม งวดก่อนหน้านั้นเข้าหรือเปล่า สูตรตัดไม่เข้าเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นตัดมาให้แล้วเรียบร้อยมาดามกันเลยโชว์เลยเนาะค่ะเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา จะได้เอาไว้ติดตามชม เผื่อจะเข้าจะปังเนาะค่ะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้าเข้าถ้าปังก็ดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้จะมีอยู่3ท่านนะคะมาดามจะให้ดูของช.เชษฐ์ชัยแล้วก็เลขมีที่มาแล้วก็ของปู่บุญมีเนาะค่ะเนาะอ่ะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยพ่อแม่พี่น้องแล้วเราไปต่อเป็นของใครเนาะค่ะ จะเป็นของช.เชษฐ์ชัยเนาะค่ะเนาะ ของช.เชษฐ์ชัยถือว่าผ่านนะคะถือว่าเข้าว่าผ่านเนาะ เข้าไปตัวกันเนาะค่ะ เข้าไปตัวกัน71เพราะว่าเขาให้แค่6หางด้วยค่ะช.เชษฐ์ชัยไม่ได้ให้8หางนะ6หาง7หางกับตัวกันเนาะค่ะเนาะ ให้น้อยหางมากอ่ะวันนี้เรามาติดตามชม ว่าของช.เชษฐ์ชัยจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องนี่จะเป็นของช.เชษฐ์ชัย ช.เชษฐ์ชัยให้มาวิ่งบนล่าง7กับ9 2ตัว6 2 3ตัว3หาง ก็จะมี7 3 7 0 3 7 9 1 3 9นะคะ2ตัว6หาง70 73 79 90 93 91นะคะ งวดนี้มีตัวกัน2หางเด้อค่ะเด้อ ตัวกัน30 31นะคะเอาแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัยเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณช.เชษฐ์ชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง เพราะว่าของช.เชษฐ์ชัยถือว่าเข้าถือว่าผ่านเนาะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวเนาะค่ะอ่ะสูตรตัดเอาไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะเพราะว่ามาดามขอมาให้แล้วเนาะสำหรับ ของช.เชษฐ์ชัยให้มาแล้วเหมือนกันเนาะค่ะเพราะว่าสูตรตัดของช.เชษฐ์ชัยงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะค่ะเนาะ ตัดไม่ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าเสียหลายเด้อค่ะเอาสูตรเต็มไว้เนาะเอาสูตรเต็มไว้ค่ะ สูตรตัดของช.เชษฐ์ชัยให้มา วิ่ง7ตัวเดียว2ตัว3ตัว1หาง7 3 7 9 7 9 7 3แล้วก็39นะคะ งามอยู่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าวะ ชอบไหมคะ สวยอยู่เนาะ มาดามชอบอยู่วันนี้ชอบ7บัวพ่อแม่พี่น้องกับ3เดี๋ยวมาดามก็ยังมัก3อีกอยู่ เนาะค่ะเนาะเอ้าชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องไม่ชอบก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเนาะอ่ะแคปหน้าจอเอาไว้ติดตามชมเด้อค่ะเด้อ นี่จะเป็นของช.เชษฐ์ชัยเนาะค่ะเนาะอ่ะต่อไปเป็นของปู่ บุญมีเนาะค่ะของปู่บุญมีก็ถือว่าเข้าว่าปังเนาะผ่านเนาะค่ะเนาะของปู่แค่4หางเด้อค่ะเด้อ ของปู่แค่4หาง แล้วก็เข้าไป7 1เข้าตัวกลับน้อยห่างมากเนาะค่ะเนาะ อ่ะงวดนี้เรามาติดตามชมถ้าใครชอบ ของปู่บุญมีจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นหวยล็อกข้ามเสียนนะคะ หวยล็อกข้ามเสียนของปู่ ล็อกข้ามเสียนของปู่บุญมีให้มาวิ่ง บนล่าง703นะคะ เอาเพิ่นมี3ตัวบ่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นมาดามบ่ได้เขียนบ่ฮึ เดี๋ยวเด้อเบิ่งให้ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่มีค่ะบ่มีบ่มี บ่มีเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้มาเนาะ เพิ่นให้มาเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะบ่มีค่ะบ่มี บ่มีเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้มาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ บ่มีจากของปู่นะคะไม่มีนะคะโอเค ถูกต้องอยู่ค่ะมีแค่3หางนะคะ2ตัว3หาง56 59แล้วก็52เด้อค่ะเด้อเน้นสุดๆก็คือ56แล้วก็59นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครชอบของ ปู่เนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวมาดามให้ดูของเซียนหนุ่มเนาะสำหรับคนที่รอคอยของเซียนหนุ่มนะคะ เซียนหนุ่มที่เข้าไปทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มเข้าไปทั้งบนและล่างนะคะ ลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายก็ลงให้แล้วเนาะ เข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเด้อค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ